ณตอนที่ ยี่สิบสาม ภาพก็สายมาที่วาตาริกับซัตสึกิในตอนนั้นที่เธอปฏิเสธไอ้เจ้าพระเอกและเช้าวันถัดมาซัตสึกิก็มาคุยกับไอ้เจ้าพี่ชายมันก็มาอธิบายให้ฟังว่าเธอนั้นเข้าใจผิดแล้วคุณแม่นั้นก็ฝากมาขอโทษด้วยที่พูดให้ซัตสึกินั้นสับสนเธอในถึงกับเขินเลย <laughs> กูเข้าใจผิดไปเองแล้วมันก็ยังบอกอีกว่าส่วนนาโอโตะนั้นก็พูดถึงเธอตลอดพูดตั้งแต่เรียวกังจนถึงโตเกียวซัตสึกิเนี่ยคงเป็นคนสำคัญของนาโอโตะจริงๆเลยนะน่าจะสำคัญโคตรเลยละหลังจากนั้นพี่ชายก็ขอตัวออกไปเพราะว่าภรรยานั้นโทรตามและภาพก็ตัดมายังสัปดาห์ถัดมาดูเหมือนว่าพวกเขาจะพากันไปเที่ยวอ้าว บอกเลยว่าแม่สาวผมสั้นเนี่ยอย่างแจ่มเลยวันนี้ไอ้เจ้าอาเบะเนี่ยแปลกๆนะมึงเนี่ยเขินใช่ไหมซึ่งเธอเนี่ยก็มองหาเพื่อนๆเลยแต่ก็ไม่มีใครตัดมายังในห้องซึ่งไอ้เจ้าแว่นนั้นมันก็มารอพวกเขาจะฉลองกันคนที่มาเสิร์ฟก็คือซัตสึกิซัตสึกิเนี่ยก็ไม่ชอบเป็นอย่างมากแต่ไอ้เจ้าแว่นมันก็บอกว่าสบายใจได้เลยไอ้วาตาริมันไม่มาหรอกวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยถึงกับถอนหายใจเลยแล้วมันก็ถามว่าป่านนี้ยังไม่คบกันอีกเหรอซัตสึกิก็ถามเลยนี่นายวางแผนอะไรอยู่ใช่ไหมเนี่ยซึ่งมันก็บอกว่ามันไม่อยากยุ่งแล้วไม่อยากเสือกเรื่องของคนอื่นแล้วก็คือมันไม่อยากเป็นคนอยู่ข้างหลังของความรักคนอื่นซึ่งมันก็บอกว่ามันกำลังไล่ตามความรักของตัวเองก็จะทำเหมือนกับซัตสึกินั่นแหละแต่ว่าเธอก็พยายามเข้านะซัตสึกิเธอก็บอกเลยฉันก็พยายามก้าวไปข้างหน้าเหมือนกันเว้ยหลังจากนั้นเธอก็เขินแล้วก็ออกไปพอออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยเธอก็ซึมนิดๆแต่ดันเจอแม่สาวผมสั้นกับไอ้เจ้าอาเบะแล้วเธอก็วิ่งออกไปส่วนแม่สาวผมสั้นก็เรียกอยู่ด้านหลังแต่ก็ไม่ทันและในที่สุดก็ตามมาทันจนได้ซัตสึกิก็บอกเลยฉันกลัวเธอจะด่าฉันแม่สาวผมสั้นก็บอกเลยฉันน่ะโกรธอยู่แล้วทั้งที่ฉันเป็นคนลุกก่อนแท้ๆอุตส่าห์ไปเปิดเต้าที่บ้าน <laughs> แล้วก็เป็นคนลุกก่อนแท้ๆยังไม่ได้ใจไอ้เจ้าวาตาริเลยซัตสึกิก็รู้สึกผิดแล้วนะเพราะว่ารู้ทั้งรู้ว่าทั้งสองนั้นคบกันแต่แม่สาวผมสั้นก็บอกว่ามันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าตอนแรกที่สารภาพรักเนี่ยไอ้เจ้าวาตาริก็ปฏิเสธเธอทันทีแต่เธอนั้นก็ยังเตอเพื่อให้ทดลองคบซึ่งเธอก็เป็นคนที่ผิดเองที่ทำทุกอย่างไปตามอารมณ์ตัวเองเธอก็รู้ด้วยถ้าหากมีซัตสึกิอยู่เนี่ยความรักคงไปไม่รอดหรอกซัตสึกิก็บอกเลยนี่เธอเนี่ยใจแข็งจริงๆแต่เธอก็ปฏิเสธเธอบอกว่าเธอนั้นพยายามแทบตายและเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเธอก็ยังสารภาพด้วยว่าเธอนั้นพยายามบังคับไอ้เจ้าพระเอกไปกับเธอแบบอ้อมๆแต่มันก็ยังไม่ไปแล้วก็รู้ว่าตอนนี้ซัตสึกิกับไอ้เจ้าพระเอกยังไม่ได้คบกันแม่สาวผมสั้นก็นึกว่าซัตสึกินั้นไม่เชื่อใจไอ้เจ้าวาตาริแต่ซัตสึกิก็บอกว่าซันน่ะเชื่อใจเขามากเลยนะแต่ว่าซัตสึกินั้นกลัวว่าจะมอบความรักที่ไม่คู่ควรให้กับไอ้เจ้าพระเอกไม่ได้หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาในห้องฉลองเธอเนี่ยก็ตัดพ้อเลยคงไม่มีทางชนะซัตสึกิได้หรอกเธอก็พยายาม <laughs> <laughs> ร้องเพลงปลอบใจตัวเอง ก็คือระบายความในใจออกมา ตัดมายังวันถัดมาซึ่งไอ้เจ้าพระเอกนั้นก็นัดเจอกับซัตสึกิซัตสึกิก็ตอบเลยได้สิเจอกันก็ได้ แล้วก็ตัดมายังวันถัดมาอีก ซึ่งไอ้เจ้าพระเอกนั้นก็ใส่ชุดเตรียมที่จะไปโรงเรียน มันก็บอกว่ามันมีธุระที่โรงเรียนซูซูก็ชวนมันไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แต่มันก็ไม่ให้ไปเพราะวันนี้เป็นธุระสำคัญ และภาพก็ตัดมาที่โรงเรียน มันก็มาทำงานช่วยเพื่อนๆซึ่งวันนี้ก็มีแค่มันกับเพื่อนคนนี้สองคนเท่านั้น ซึ่งงานที่พวกมันทำเนี่ยก็เป็นงานของชิมาดะกับอิซิฮาระซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองจะอยู่ในงานประกวดอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นอาจารย์ก็มาบอกว่ามันยังมีงานอีกเพียบเลยนะ ไปได้แล้ว ซึ่งเจ้าพระเอกมันก็ไปคนเดียว เพื่อนมันเนี่ยก็โดนคุณครูนั้นจับเอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยก็รีบวิ่งรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็จะไปหาซัตสึกิ และมันก็เปิดประตูเข้ามา มันเนี่ยก็บ่นใหญ่เลยใครมาทำไว้วันเนี่ยยิ่งรีบๆอยู่เว้ยอย่าไต่ขี้หักในเลย มันก็เข้ามาสำรวจเลยขี้ใครวะเดินเข้ามาแล้วก็ต้องเห็นอ้าวเธอใส่ชุดนักเรียนตัวเก่าด้วย โอ้โห เพลงโรแมนติกขึ้นมาเลย วาตาริก็ทำไมล่ะทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วแล้วแล้วก็สุดด้วยทำไมถึงไม่ถูกจับได้ล่ะ เธอก็บอกว่าเธอนั้นโดนจับได้นั่นแหละ แต่พออธิบายให้อาจารย์เข้าใจแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ปล่อยให้เข้ามา ซึ่งเธอเนี่ยก็อยากตอบแทน เพราะว่าตอนไปทัศนศึกษาอาจารย์เอกนั้นทุ่มเทแทบตายเพื่อไปหาเธอ แต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็อยากตอบแทนบ้าง วาตาริมันก็บอกเลยถ้างั้นฉันจะพูดกับเธอให้ชัดเจนก็แล้วกันฉันนะชอบซัตสึกินะช่วยเข้ากับฉันด้วย อ้าวโอ้วาตาริสุดยอดเลย แล้วมันยังบอกอีกว่าแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากสร้างครอบครัวกับซัตสึกิซัตสึกิถึงกับอึ้งเลยอืมดอกนี้คิดที่ข้อเต็มๆแล้วมันก็บอกอีกว่าพอลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยซัตสึกินั้นไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กแล้วก็ไม่ใช่แฟนแต่เธอนั้นเป็นครอบครัวถึงซัตสึกินั้นจะมีเพื่อนมากมายแต่เธอก็ต้องการใครสักคนที่คิดจะปกป้องเธออย่างสุดหัวใจคนคนนั้นน่ะเป็นซันได้ไหมอ้าวคิดข้อคูณสอง เรียบร้อยโดนแล้วเธอก็ถามเลยพูดจริงเหรอเป็นซันเนี่ยมันดีจริงๆแล้วเหรอแล้วเธอก็เดินเข้ามาซันเสื้อใจนาโอโตะนะแล้วก็หลับตาให้กับมัน เรียบร้อยโดนจริงๆ <laughs> โอ้โดนไปแล้วทั้งสองเนี่ยก็เขินซะด้วยอืมอย่าจ้องแบบนั้นสิจ้องแบบนั้นไม่ได้นะแล้วซัตสึกินั้นก็กระชากมันเข้ามาอีกแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้บอกให้นายปล่อยสักหน่อยแล้วทั้งสองก็ไอ้เหี้ยเข้าโรงแรมเถอะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยทั้งสองก็จูบกันแล้วภาพก็ตัดมาช่วงเย็นมันก็บอกว่ามีเรื่องต้องบอกซัตสึกิอีกแล้วเจ้าพระเอกมันก็จะไปส่งซัตสึกิคือเธอไปเปลี่ยนชุดมาแล้วแต่ซัตสึกิก็ปฏิเสธมันไปเพราะว่าวันนี้ไม่มืดไม่จำเป็นต้องไปส่งก็ได้ ทีนี้เนี่ยก็เริ่มมองหน้ากันไม่ติดแล้วพอมันเงียบนานทั้งสองก็บอกว่าไว้เจอกันนะพูดพร้อมกันเลยแล้วเจ้าเอกมันก็บอกว่าทั้งที่เราเพิ่งคบกันแท้ๆแต่ฉันมีเรื่องอยากจะบอกก็คือทั้งสองนั้นอาจจะไม่ได้เจอกันสักพักแต่มันก็ดีที่ทั้งสองนั้นมีธุระพร้อมกันแล้วเจ้าเอกมันก็บอกว่าหลังจากเรียนจบแล้วมันจะไปทำงานทันทีเพื่อที่จะไม่ให้ซัตสึกินั้นต้องเป็นห่วงซึ่งงานที่มันจะทำก็คือทำงานที่ร้านอาหารซึ่งซัตสึกิเนี่ยก็อ๋อถ้างั้นก็ทำให้ฉันกินได้ใช่ไหมมันก็บอกว่าก็ทำได้อยู่หรอกแต่มันก็รู้ดีว่าการใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยมันลำบากแค่ไหนแต่ซัตสึกิก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเป็นนาโอโตะนะต้องทำได้แน่ๆเดี๋ยวฉันจะเป็นคนชิมเป็นคนแรกก็คือมันนั้นหาทำงานที่ร้านอาหารเยอะแยะเพื่อสะสมประสบการณ์แล้วก็สร้างร้านเองคนที่แนะนำงานมากมายเนี่ยก็คือหัวหน้าคนเก่าในตอนนั้นคือมันเนี่ยทำงานหนักเลยห้ากะต่อสัปดาห์แล้วมันก็บอกแผนการเยอะแยะมากมายซัตสึกิก็เลยอ้าว เอาแล้ว โดนอีกแล้วอ่ะเรียบร้อยซึ่งเธอนั้นก็อยากทำก็คืออยากจูบแหละแต่ไอ้เจ้านาโอโตะบ้าหรือเปล่ามาทำอะไรตอนนี้เนี่ยแต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรถึงคนจะเห็นก็ช่างเพราะว่าเธอนั้นเชื่อใจไอ้เจ้าพระเอกหลังจากนั้นเธอก็ขอให้เจ้าพระเอกนั้นเดินไปส่งเธอพอทั้งสองเดินมาแล้วเนี่ยซัตสึกิก็บอกว่าเธอนั้นยุ่งยุ่งกับการสอบและซัตสึกิก็บอกว่าอ่าพอสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ยฉันก็จะออกมาอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับเพื่อนแล้วนาโอโตะก็เอออย่าบอกนะว่าเธอจะไปอยู่ห้องเหี้ยๆห้องนั้น ห้องแบบโคตรเก่าโคตรทรุดโทรมซึ่งมันนั่นก็เป็นห่วงไปหาห้องที่มันดีๆเถอะนะแล้วมันก็บอกว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันเนี่ยคงทำอะไรได้มากกว่านี้แท้ๆโดนอีกแล้ว เอ้ยไอ้วาตาริไอ้ลามกแกจะทำอะไรบางอย่างกับเธอใช่ไหมถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่มันก็ปฏิเสธไปไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเว้ยซาสึกิก็บอกเลยสักวันคงจะดี <laughs> อ้าวกูคาดเดาอะไรไม่ได้เลย แล้วภาพก็ตัดมายังวันถัดมาซึ่งมันก็ผ่านมาสามเดือนแล้วภาพก็สายไปที่เพื่อนๆของอิชิฮาระพวกเขาก็คุยเรื่องสอบซึ่งอิชิฮาระในตอนนี้เธอก็น่ารักน่ารักมากกว่าเดิมซึ่งเธอนั้นก็ได้รางวัลนางงามด้วยเหมือนว่าเธอจะไปประกวดออดิชั่นในตอนที่ซัตสึกิมาหาเจ้าพระเอกซึ่งคุณซิมาดาเนี่ยทำทุกอย่างให้เธอหมดเลยคุณแม่อิชิฮาระก็ชอบเธอด้วยไอ้เหี้ยโคตรห่างเหินกับพวกนี้เลย โคตรห่างเหินเลยมึงดูภาพสิเฮียกูโคตรห่างเหินเลยก็คือพวกนี้สนิทกับอิชิฮาระมาก่อนไงแล้วซิมาดามาทีหลังซึ่งเธอนั้นก็ชอบเพราะว่าได้ใส่ชุดน่ารักเยอะแยะซึ่งเธอนั้นก็มีอนาคตจะเป็นนางงามกับนางแบบในเวลานั้นเพื่อนก็บอกว่าได้ยินข่าวไอ้เจ้าแว่นแล้วหรือยังทุกคนก็ฮือฮากันเพราะไอ้เจ้าแว่นนั้นมันเป็นเกย์ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ มันเข้ามหาวิทยาลัยดังซึ่งพวกเขาเนี่ยก็พูดเรื่องไอ้วาตาลีด้วยแต่อิชิฮาระก็บอกว่าพูดต่อเลยไม่ต้องคิดมากฉันก็อยากฟังในระหว่างนั้นคุณชิมาดาก็มาบอกว่านี่เธอกำลังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหมจริงๆแล้วเธอก็คิดถึงนั่นแหละแต่เธอนั้นไม่ได้นั่งซึมแล้วแล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านไอ้เจ้าพระเอกซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีไอ้เจ้าอาเบะแล้วก็น้องเลนอนไอ้เจ้าแว่นแล้วก็น้องอิชิฮาระแล้วก็น้องสาวเจ้าพระเอกมาทำสวนด้วยกันซึ่งไอ้เจ้าแว่นเนี่ยมันก็มาดูแลซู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 เนี่ยก็ยิ้ม ดีใจเลยทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะหรือว่าเป็นเพราะจิตใจกูสกปรกวะ <laughs> โอ้จิตใจกูต้องสกปรกแน่นอนกูจะคิดแบบนั้นไม่ได้ไม่นะซูซูอย่าไปชอบเขาซึ่งทั้งสองเนี่ยก็คุยกันเรื่องไอ้เจ้าพระเอกนั้นมันไปทำงานเยอะแล้วก็ไปเรียนด้วยแล้วภาพก็ตัดมาที่ไอ้เจ้าพระเอกดูเหมือนว่ามันนั้นจะมาหาใครบางคนเปิดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นซัตสึกิ ทั้งสองมาอยู่ด้วยกันแล้วแถมยังพูดเรื่องกุญแจสำรองด้วย โอ้เสร็จแน่ ไอ้เหี้ย โอ้ทั้งสองมาอยู่ด้วยกันแล้วโอ้ทั้งสองมาอยู่ด้วยกันซัวเขาแล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่ยี่สิบสามซึ่งท้ายตอนเนี่ยพวกเขาก็แดกตับกัน <laughs> ไอ้ชิบหายวันนี้ขอลาไปก่อนคือเขากินข้าวนะ YouTube เขากินข้าวตับมันก็เป็นอาหารเหมือนกันใช่ไหมใช่เขาแค่กินข้าวเฉยๆ